ที่ทำไมถึงให้ความสำคัญกับแคมเปญนี้นะครับแล้วก็ทำไมต้องเป็น Stop Air Pollution ด้วยนะครับ ทีนี้ขออนุญาตถามพี่อ้อยก่อนครับว่าความสำเร็จในตลอด
ค่ะ ค่ะ
สาม ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับ และในปีนี้ซีซั่นที่ สี่ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ
ในแคมเปญของเรานะคะในทั้งสามซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ทำกิจกรรมนะคะที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมนะคะมากมายนะคะเรื่องของ climate change และก็ biodiversity นะคะซึ่งเรานะคะเริ่มตั้งแต่การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม
ครับ
การอนุบาลนะคะในเรื่องของสัตว์ในท้องทะเลและที่สำคัญเมื่อปีที่แล้วนะคะเราก็ทำในเรื่องของลดละเลิกนะคะในเรื่องของกิจกรรมต่างๆที่เป็นเหตุให้ลดโลกร้อนแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเราสร้างเรื่องของพื้นที่สีเขียวนะคะเรื่องของทำยังไงให้มีพื้นที่สีเขียวให้มีปอดนะคะที่จะเหมือนกับหายใจนะคะได้มากขึ้นนะคะซึ่งเราได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีค่ะในตลอดทั้งสามซีซั่นที่ผ่านมานะซึ่งในสามซีซั่นเนี่ยอะไรเป็นตัววัดนะคะก็คือเป็นเรื่องของยอดการเข้าถึงหรือที่เราเรียกว่า
ครับ
reach นะคะ
ครับ
reach เนี่ยมีสูงถึงห้าล้านหกแสน reach เลย
โอ้เยอะมากครับ
นะคะห้าล้านหกแสน reach น่าประทับใจมากและที่สำคัญเนี่ยมี หลายๆท่านนะคะได้เข้าร่วมกิจกรรมกับเรากว่า แปดหมื่น ท่านเลยอันนี้เป็นอะไรที่เรารู้สึกดีใจมากๆคืออันนี้เป็นกิจกรรมออนไลน์นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเข้าร่วมกิจกรรมออนไลน์เนี่ยเราก็มีการนำ
ครับ
กิจกรรมเนี่ยค่ะเราก็ผันไปเป็นเงินที่ไปช่วย support นะคะไปช่วย สนับสนุนโลกของเรานะคะให้น่าอยู่ยิ่งขึ้นแล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆนะที่มีส่วนร่วมนะคะใน แปดหมื่น ท่านเนี่ยที่มีส่วนร่วมในการที่ให้เกิดให้ความสำเร็จยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นะคะแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันแล้วนะคะว่าที่น้องเพชรพูดบอกว่าในปี
ครับผม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เราก็เน้นในเรื่องของอากาศนะคะเพราะว่าเรื่องของมลพิษเนี่ยมีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยฉะนั้นบริษัทเนี่ยก็เลยให้ความสำคัญนะคะที่จะฟื้นฟูสภาพอากาศค่ะฟื้นฟูอากาศบริสุทธิ์นะคะให้กลับคืนสู่โลกของเราแล้วก็เพื่อเป็นการสร้างความยั่งยืนนะคะความสมบูรณ์ของระบบนิเวศอย่างยั่งยืนด้วยค่ะ
ครับผมนะฮะโอ้โหพูดมาขนาดนี้นะครับก็คือทางบริษัทกรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิตผมต้องบอกอย่างนี้ว่าตลอด สี่ ปีที่ผ่านมาครับพี่อ้อย
ครับ
คือให้ความสำคัญเรื่องของ climate change แล้วก็ biodiversity เป็นอย่างมากเลยนะครับผมแต่ทีนี้ขอถามพี่อ้อยเพิ่มเติมหน่อยครับแล้วซีซั่นที่
ค่ะ ครับ
สี่ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ
ยินดีมากๆนะคะตื่นเต้นที่จะเล่าถึงซีซั่นที่สี่ให้ฟังแต่ว่าก่อนที่จะไปเล่าถึงซีซั่นที่สี่นะขออยากจะให้รับชมวิดีโอก่อนเลยอันนี้เป็นพิเศษนะคะสำหรับวันนี้ทุกท่านที่นั่งที่นี่เปิดเป็นครั้งแรกที่นี่ทุกท่านจะได้ชมพร้อมกันเป็นครั้งแรกที่นี่เลยค่ะ
อ่าครับ อ่ะ
อากาศย่ำแย่กระทบต่อผู้ป่วย คุณภาพอากาศเข้าขั้นอันตราย รู้ไหมครับว่าโลกของเราตอนนี้เต็มไปด้วยสภาพอากาศที่ย่ำแย่ ทั่วโลกต้องเผชิญกับปัญหาของฝุ่นละออง และมลพิษทางอากาศ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมลพิษทางอากาศมาจากฝีมือมนุษย์ ปัญหาใหญ่ที่ถูกมองข้าม เป็นต้นเหตุซึ่งฆ่าชีวิตของผู้คนทั่วโลกไปแล้วมากกว่า สองล้านห้าแสนคน เรามาช่วยกันปรับพฤติกรรมช่วยกันลดค่ามลพิษ ค่าฝุ่นละออง ให้ทุกคนได้หายใจด้วยอากาศที่บริสุทธิ์อีกครั้ง กับแคมเปญ Commit to Climate Season สี่ ในธีม Stop Air Pollution ที่ทางบริษัทกรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิตได้ใส่ใจและเห็นถึงความสำคัญของปัญหามลพิษทางอากาศที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง จึงอยากเชิญชวนทุกคนช่วยกันปรับพฤติกรรมที่ทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กับ สี่ กิจกรรมภายใต้แคมเปญนี้ Clean Air มาร่วมตอบคำถามสนุกๆ เพื่อวัดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากกิจกรรมประจำวันของคุณ และช่วยกันลดละเลิกกิจกรรมที่ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศ Pure Air กรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิตชวนคุณปรับพฤติกรรมการใช้รถผ่านการเล่นเกมสนุกๆ กับทริคเล็กๆ ที่คุณอาจมองข้าม Green Air ร่วมกันสร้างพื้นที่สีเขียวในเมือง เพื่อช่วยในการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ผ่านเกม Tree Pop กดรัวๆ ให้ต้นไม้เติบโต และกิจกรรมสุดท้าย Fresh Air มาทายตัวตนของคุณผ่านควิสสนุกๆ คุณคือสิ่งมีชีวิตใดในป่าโกงกาง ป่าที่ช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้สูงที่สุด มาร่วมเป็นส่วนสำคัญเพื่อให้เราทุกคนได้กลับมาหายใจด้วยอากาศที่บริสุทธิ์อีกครั้ง ฝากติดตามแคมเปญ Commit to Climate Season สี่ ที่กรุงไทยแอกซ่าจะจัดขึ้นตลอดปี สองพันยี่สิบห้า นี้ด้วยนะครับ เพราะแค่คุณปรับโลกก็เปลี่ยนมาสร้างโลกให้ดีขึ้นได้ด้วยกัน Hashtag Commit to Climate เคียงข้างคุ้มครองพร้อมใส่ใจสิ่งแวดล้อม
และแน่นอนนะครับว่าวันนี้ครับเราจะได้ร่วมพูดคุยกับ ซี อาร์ Influencer อีกหนึ่งท่านนะครับที่อยู่กับพวกเรามาอย่างยาวนานนะครับและวันนี้ครับก็มาอยู่กับเราภายในงานแล้วด้วยครับผมขอเสียงปรบมือต้อนรับเลยนะครับ ซี อาร์ Influencer ของเราครับพี่เต๋าเศรษฐพงษ์เพียงพอครับแล้วในปีนี้ผมขออนุญาตถามเพิ่มเติมหน่อยว่ามีความแตกต่างกับปีที่ผ่านมาอย่างไรบ้างฮะ
อ๋อค่ะแน่นอนค่ะปีนี้นะคะเนื่องจากว่าเราเป็น climate change นะคะที่เราให้ความสำคัญที่เราคุยไปแล้วเรื่องของอากาศนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสาเหตุหลักของปัญหาของ
ครับ
climate change อย่างเรื่องที่เราพบเห็นกันเยอะๆแยะๆเนี่ยไฟป่าเลยเราเห็นข่าวเยอะมากแต่นอกจากเห็นข่าวแล้วเนี่ยไฟป่าที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่ในประเทศเราเนาะ
ครับใช่ครับ
มีไฟป่าที่แคลิฟอร์เนียใช่ไหมล่ะใช่ไหมแล้วก็เยอะแยะมากมายมันเกิดขึ้นเนี่ยมันทำลายชีวิตนะคะแล้วก็เอ่อเขาเรียกอะไรมันไม่ใช่แค่ทำลายชีวิตมันทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยนะคะทั้งสัตว์ป่าแล้วก็พันธุ์พืชแล้วก็ที่สำคัญก่อให้เกิดฝุ่นพิษ
อ่าถูกต้องครับ อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า
ถูกต้องครับ
นะคะเป็นอะไรที่เป็นฝุ่นจิ๋วนี่แหละที่เข้ามาทำลายสุขภาพของทั้งเรานะคะทั้งผู้คนแล้วก็สิ่งมีชีวิตแล้วก็ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างและที่สำคัญคำว่าวงกว้างเนี่ยทราบไหมคะว่าตอนนี้คนไทยเราเนี่ยมีปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อจากมลพิษอากาศที่สูงเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
หนึ่งร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ และอันนี้ถือเป็นปัญหาใหญ่ระดับโลกนะคะ อันนี้คือเฉพาะตัวเลขของคนไทยเนาะ
ครับ
แล้วก็แต่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองเนี่ยทางบริษัทกรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิตเราก็พยายามมองปัญหาให้รอบด้านนะคะ เราไม่ได้มองที่จุดใดจุดหนึ่งนะคะ ซึ่ง จุดเล็กๆเนี่ยที่เราปล่อยปละละเลยเนี่ยมันก็อาจจะก่อให้เกิดผลกระทบที่มากกว่าที่เราคิดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะเราก็มีกิจกรรมนะคะผ่านทางสี่ สี่กิจกรรมนะคะที่เราเน้นนะคะให้เทคโนโลยีนะคะเข้ามาช่วยเรานะคะให้เราช่วยดูแลโลกของเราให้ง่ายขึ้นนะคะผ่านการเล่นเกมออนไลน์นะคะซึ่ง
ครับ
จริงๆเนี่ยให้ทั้งความรู้แล้วก็ส่งต่อในเรื่องของการลงมือทำในแต่ละกิจกรรมเมื่อกี้แอบเห็น วี ที อาร์ ไปบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าสี่กิจกรรมที่พี่อ้อยจะขอเอ่อย้ำอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเต๋าอาจจะมาพูดเพิ่มเติม
ครับผม ได้ครับ
สี่กิจกรรมเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะสี่กิจกรรมเนี้ยที่ว่าเนี้ยประกอบไปด้วยอันที่หนึ่งเป็นเรื่องของ Clean Air
Clean Air ครับ
นะคะ สองนะคะเป็นเรื่องของ Pure Air
ครับผม
สาม Green Air นะคะแล้วก็สี่ค่ะเป็นเรื่องของ Fresh Air นะคะก็อยากให้ทุกคนมาช่วยกันฟื้นฟูสภาพอากาศแล้วก็คืนสภาพอากาศที่บริสุทธิ์ให้กับประเทศไทยด้วยกันค่ะ
อืม ครับผมอ่ะโอเคนะฮะสี่กิจกรรมนะฮะเดี๋ยวเราเพิ่มเติมในกิจกรรมแต่ละกิจกรรมด้วยนะฮะเดี๋ยวให้พี่เต๋าเป็นคนอธิบายแล้วกันนะฮะแต่ว่านี้กลับมาคุยพี่เต๋าก่อน
นะฮะ
เป็นยังไงบ้างพี่เข้าสู่ปีที่สี่แล้วในฐานะ ซี อาร์ Influencer ครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงกับตัวเองไหม
เปลี่ยนแปลงก็คือ ภาพลักษณ์ที่เปลี่ยนไป
อ่า
คนเห็นเราก็คือแบบจะเห็นเรื่องแบบ รณรงค์และ ซี เอส อาร์ มากขึ้นนะครับก็ต้องขอบคุณทางกรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิตมากๆนะครับที่ให้เกียรติเต๋านะครับผมได้มาเป็น
ครับผม
ซี อาร์ Influencer
ค่ะ
อืม
ในปีที่สี่แล้ว
ครับผม
เพราะทำงานร่วมกันมาสามปีคือรู้สึกประทับใจมากรู้สึกเห็นถึงความตั้งใจทำจริงๆของทางบริษัทกรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิต แล้วก็ได้ลงมือทำกันจริงๆแล้วก็ได้เห็นผลตอบรับที่ดีมากนะครับอย่างยอด reach เป็นล้านล้าน
แน่นอนแน่นอนครับ
คนมาร่วมสนุกปีเดียว แปดหมื่น กว่าคน
ครับผม
มันคือจุดเริ่มต้นที่ดีมากสำหรับการเปลี่ยนแปลงโลกของเรา
ครับ
มาตรงกับคอนเซปต์เลยครับแค่คุณปรับโลกก็เปลี่ยนแล้ว
อืม
นะฮะปรับที่ตัวเราเองง่ายที่สุดครับ
ครับ
แล้วผมก็ดีใจมากที่ได้เป็นตัวแทนที่เป็น กระบอกเสียงแล้วกันนะครับที่คอยบอกต่อเรื่องราวดีๆแบบนี้เพื่อให้โลกของเราน่าอยู่ขึ้นครับอย่างปีที่แล้วเราก็มีไปปล่อยเต่า
อืม อืม
ที่ภูเก็ตนะครับแล้วก็ปลายปีที่ผ่านมาก็ได้ขึ้นไปทำ แนวกั้นไฟ
อืม
ที่ศูนย์ปฏิบัติการไฟป่าเชียงราย
ครับ
ได้ไปลงมือทำจริงๆเลยครับ
ครับ
แล้วก็ได้รู้เลยว่าเอ้ยพี่เขาเหนื่อยมาก แล้วก็ต้องใช้เวลาฝึกเป็นเดือนๆกว่าจะสามารถปฏิบัติการจริงได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ทำงานตรงนั้นเนี่ยเราก็ต้องให้คุณค่ากับเขา
อืม ครับ
เราก็เลยไปมอบอุปกรณ์กั้นไฟทำทำแนวกั้นไฟเนี่ยให้กับพี่เขาด้วยเพื่อช่วยส่งเสริมเขาให้มีอุปกรณ์ที่ดีในการทำงาน
กั้นไฟอืม อืม
นะครับผมและปีนี้ ก็ตรงคอนเซปต์อีกเหมือนกันพอได้ยินคอนเซปต์แล้วแบบเฮ้ย มันใช่มากจริงๆ คือเราถ่ายทำกันตั้งแต่ปีที่แล้ว
อืม
เอ้ยเตรียมเตรียมงานแต่ปีที่แล้ว ถ่ายทำตอนต้นปี ซึ่งเราก็ประสบปัญหานี้จริงๆ คือ air pollution
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมา stop air pollution กัน
อืม
ซึ่งกิจกรรมนี้บอกเลยว่าตรงคอนเซปต์สุดๆครับ แล้วก็อยากจะรีบบอกต่อและ
ครับผม
อยากให้ทุกคนมาร่วมกิจกรรมกันได้เยอะนะครับผม
อืม ครับผม
ครับ
เห็นว่าบอกว่าพี่อ้อยบอกว่าเป็นเกมด้วยใช่ไหมครับผมมีความเป็นเรียกเป็นออนไลน์หรือเป็น
อ่
ใช่ค่ะเป็นเก
อะไรอย่างเงี้ย
า
มออนไลน์ใช่ค่ะ
นะครับผมผมรู้สึกว่า มันสามารถเข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัย
ใช่
เด็กๆก็เข้าถึงถึงเรื่องของปัญหามลภาวะนี้ได้ แล้วก็ผู้ใหญ่ก็ได้ด้วยเหมือนกันทีนี้ให้พี่เต๋าอธิบายเพิ่มเติมหน่อยว่าสี่กิจกรรมมีอะไรบ้างครับผม
ครับ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวต้องพูดต้องดูนิดนึง
อ่า
<laughs> เพราะว่าเดี๋ยวจะมีรายละเอียด
ครับผม
คนฟังตั้งใจฟังให้ดีๆนะครับ มีคำถามท้ายท้ายท้ายด้วยอ้าวมาแล้วเหรอมาแล้ว
อ่า เอ้ยเดี๋ยวตา spoil เลยเหรอฮะ
คนเขาที่มาทุกปีเนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้ว
อ่า
ข้างหน้าเนี่ยเขาเตรียมปากกาจดแล้วนะ
โอเคนะครับผม
ฟังให้ดีนะครับกิจกรรมแรกนะครับ
ครับผม
เริ่มวันนี้เลยนะฮะ
อ่า
Clean Air ครับผม โดยบริษัทกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตนะครับ ร่วมกับองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้ร่วมกันจัดทำเกมออนไลน์นะครับผมให้ตอบคำถามสนุกๆครับ เพื่อวัดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากกิจกรรมประจำวันของเราเอง
อ่า
อันนี้ง่ายๆเลยก็คือแบบ
อันนี้ง่ายสุด
เขาจะถามจากกิจวัตรเลยเล่นมือถือเท่าไหร่เล่นดูทีวีเล่นคอมเปิดแอร์กี่ชั่วโมง
โอ้
คุณปลูกต้นไม้มาแล้ว กี่ต้นภายในกี่ปี
อ่า
เขาจะคำนวณออกมาให้เลยอ่าอันนี้ร่วมสนุกกันได้ครับ
โอ้โห ครับผม
แล้วก็อยากจะให้ทุกคนช่วยคอมเมนต์แล้วก็แชร์เกมด้วยนะครับ เพราะว่าทุกหนึ่งครั้งในการแชร์นะครับ
อืม
จะถูกแปลงเป็นต้นโกงกางหนึ่งต้นนะครับ สูงสุด หนึ่งพัน ต้นเลย
อ่า
อ่าเพื่อร่วมปลูกต้นโกงกางและผู้เข้าร่วมแข่งขันเกมนะครับ ก็จะมีของรางวัลด้วยเป็นหมวก bucket กัน ยู วี นะครับ ที่ผลิตจากวัสดุรีไซเคิลอีกด้วยครับ
ครับผมนะฮะ
อันนี้กิจกรรมแรกจบไปครับ
กิจกรรมแรกนะ
แค่หนึ่งกิจกรรมแรกนะครับ
อันนี้ผมเดี๋ยวผมเพิ่มให้นิดนึง
ครับ
clean air นะ clean air อ่าเน้นหน่อยเน้นหน่อย
Clean Air อ่าเน้นหน่อย Clean Air ดีมากครับผมช่วยกันทำมาหากิน
ครับผม
<laughs> ต่อไปครับ Pure Air นี่กิจกรรมนี้เราร่วมมือกับกรุงเทพมหานครครับ
ครับผม
ในการชวนคนมาปรับพฤติกรรมการใช้รถที่บางคนอาจจะมองข้ามไป
อืม
เพื่อลดมลพิษเพื่ออากาศที่บริสุทธิ์ครับผ่านเกมออนไลน์ง่ายๆ
ครับ อืม
เพียงแค่เลื่อนรถเพื่อรับคะแนนพฤติกรรมที่ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก
ครับผม
กิจกรรมนี้นะครับ ถ้าทำถึงเป้าหมายก็คือ ห้าแสน คะแนน
อืม
ทางบริษัทกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตนะครับ จะปรับปรุงเลนจักรยานในพื้นที่กรุงเทพมหานครนี่
อ่า
นอกจากนี้นะครับ ผู้ที่ทำคะแนนสูงสุด ห้า อันดับแรก
ครับ
รับไปเลยครับ จักรยานไฟฟ้า
โอ้
นี่
ยอันนี้ผมต้องเล่นละอันนี้ผมต้องเล่นเพราะว่าช่วงนี้ผมเริ่มเริ่มอินกับเรื่องของการปั่นจักรยานและผมเชื่อว่าถ้าเกิดแคมเปญนี้สำเร็จ
อ่า อ่า ครับ
แน่นอนผมว่าจะจะมีพื้นที่ที่ให้คนที่ได้ใช้จักรยานในกรุงเทพมหานครเนี่ยได้ปั่นอีกเพียบเลย
ใช่เพราะทางกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตเนี่ยเขาจะปรับปรุงเลนด้วยอ่าให้แบบชัดเจนไปเลยดีๆไปเลยนะครับก็
อ่า โอ อ่ะโอเคครับผมอันนี้เมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้คือ พี
Pure Air
แอล Air
ต่อไปนะครับกิจกรรมที่สามนะครับ Green Air ครับเรานะครับจะชวนทุกคนมาปลูกต้นไม้แล้วก็ดูแลรักษาเมืองนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
ครับ
กิจกรรมนี้ไม่ยากครับ เคยเล่นเกมกดๆไหมที่เป็นแมวอะแต่ Cat Pop อะไรเงี้ยอันนี้เป็น
อ่า
Tree Pop
อ่า
ก็จะมากดปุ่มรัวๆอ่าเพื่อเป็นการรดน้ำต้นไม้ภายในหกสิบวิ
อ่าก็คือ
ต้นไม้เราก็จะโตขึ้นเรื่อยๆใช่
กดให้แบบไวๆ กดไวๆให้มันโตขึ้น
อ่ามีเทคนิคใครก็กดให้มันเร็วๆนะครับเกมนี้
ครับผม
เราจะต้องช่วยกันทำคะแนนให้ถึงหนึ่งล้านคะแนน
ครับผม
ซึ่งผมเชื่อว่าแป๊บเดียว คนไทยเราช่วยกันอยู่แล้วนะครับ
อืม พลังคนไทยอ่ะ
ใช่ครับ
ผมว่าไม่เกินสิบนาทียังไงก็ถึง
และทางบริษัทกรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิตนะครับก็จะปรับปรุงสวนหย่อมในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครเพื่อพัฒนาพื้นที่สีเขียวในเมืองครับ
ครับ ครับผม
และผู้ที่ร่วมเข้าร่วมเล่นเกมที่ทำคะแนนได้สูงสุดสูงสุดนะครับรับไปเลยครับสกูตเตอร์ไฟฟ้า
อ่า
อ่า อันนี้ก็รักษารณรงค์เหมือนกันนะครับไฟฟ้า
แค่แค่กดช่วยโลกได้ด้วยได้สกูตเตอร์ไฟฟ้าด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห
นี่ฮะ ดีขนาดนี้ไม่เล่นได้ยังไงล่ะครับเออแล้วก็ไม่ยากด้วยอันนี้เมื่อกี้
ไม่เล่นได้ยังไงล่ะครับผม อ่ะ ครับผม
Clean Air นะครับ
เมื่อเมื่อกี้ Green Air ครับ Green Air Green Air
Clean Air นะ ครับต่อไปกิจกรรมสุดท้ายครับ Fresh Air
อ่า
อันนี้ทางบริษัทกรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิตนะครับชวนทุกคนมาร่วมฟื้นฟู ป่าโกงกาง
อืม
ผ่านการเล่น quiz สนุกๆครับโดยการค้นหาตัวตนของคุณว่าคุณเนี่ยคือสิ่งมีชีวิตใดในป่าโกงกางอ่าโดยทุกคอมเมนต์แล้วก็การแชร์โพสต์กิจกรรมนะครับจะแปลงเป็นทุนเพื่อสมทบทุนค่าใช้จ่ายในการฟื้นฟูป่าโกงกาง
อืม ครับ
และผู้ที่ร่วมเข้าเล่นเกมนะครับรุ้นรับต้น Silver Olive
อ่า
จำนวนสามรางวัลไปได้เลยครับผม
ครับผม
โดยทุกๆกิจกรรมนะครับสามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ Heart in Action Volunteer แล้วก็
อืม
Facebook เต๋าเพียงพอครับผมสามารถเข้าไปร่วมเล่นได้นะครับแต่ขอนะช่วยแชร์กันได้เยอะนะฮะช่วยแชร์กันได้เยอะครับผมครับจบแล้วครับ
อ่า โอเค
กิจกรรมนี้สี่กิจกรรมจบแล้วครับ
สิ่งกิจกรรมนะครับผมก็เชื่อว่าพี่ๆสื่อมวลชนนะฮะก็น่าจะรับทราบไปแล้วว่าแต่ละกิจกรรมมีอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็ฝากแชร์ต่อเนาะฝากประชาสัมพันธ์นะครับให้กับทุกๆคนครับได้รับทราบถึงแคมเปญนี้นะฮะว่ามีความสนุกอย่างไรช่วยโลกได้อย่างไรนะครับแล้วก็มีความสำคัญอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับผมเอาละครับและในวันนี้ครับนอกจากจะร่วมพูดคุยกับพี่อ้อยแล้วก็พี่เต๋าแล้วนะครับวันนี้ครับเรายังได้รับเกียรตินะครับจากแขกคนพิเศษอีกหนึ่งท่านครับเป็นตัวแทนจากทางกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้จะมาร่วมพูดคุยกับพวกเราด้วยนะครับในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณทศพลสุภารีครับรองผู้อำนวยการสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครขอเรียนทศพลครับทางกรุงเทพมหานครครับมีนโยบายอย่างไรบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องของมลภาวะแล้วก็เรื่องของสภาพอากาศอะไรเงี้ยเพราะว่าปัญหานี้เป็นปัญหาใหญ่ครับที่ทางทั่วโลกเนี่ยก็ต้องพบเจอกับปัญหาเหล่านี้ด้วยฮะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ครับ ก็นโยบายของกรุงเทพมหานครนะครับ ก็อย่างที่เรียนเราก็พูดในภาพใหญ่เรื่อง climate change เรื่องของก๊าซเรือนกระจกนะครับ เรื่องฝุ่นอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของ climate change ที่เราทำ เราแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเพียงแต่ว่าในในบริบทของกรุงเทพมหานครเนี่ยเราแก้พยายามที่จะแก้ไขปัญหาในภาพใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล เพิ่มการขนส่งสาธารณะ
ครับ
เพิ่มโหมดการเดินทางที่ไม่ใช่เครื่องยนต์ ทางจักรยานหรือ รถ อี วี นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราพยายามดำเนินการในเรื่องของฝุ่นก็เหมือนกันนะครับก็เราก็พยายามที่จะพยายามแก้ไขปัญหาอันนี้เป็นเรื่องของการบรรเทานะครับ โรงเรียนกรุงเทพมหานครทั้งหมดมี สี่ร้อยยี่สิบเก้า โรงนะครับก็เราเน้นกลุ่มเปราะบาง ในช่วงของการ แก้ไขปัญหาอันนี้ก่อนนะครับว่าในช่วงช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กก่อนวัยเรียนหรือเด็กอนุบาลนะครับก็เราสำรวจ ทั้งโรงเรียนในกรุงเทพมหานครในสังกัดกรุงเทพมหานครนะครับมี สี่ร้อย ยี่สิบเก้า โรงเรียนประมาณ พัน สองพัน กว่าห้องนะครับห้องเรียนที่เราคาดว่า มี priority อันดับแรกที่ต้องเร่งดำเนินการก่อนนะครับ
ครับ
ในในส่วนแรกเราก็ทำไปแล้วปีหกแปดก็เจ็ดร้อยกว่าโรงนะครับก็ปีหกหก หกเก้าในปีนี้นะครับ ในปีนี้ก็พยายามทำให้ครบ สองพัน โรงนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นมาตรการก็คือว่าเป็นห้องปลอดฝุ่นนะครับก็เป็นเรื่องของการซีล ซีลห้องนะครับอันที่สองก็คือติดเครื่องปรับอากาศอันที่สามก็คือเครื่องฟอกอากาศนะครับ ก็วันนี้ก็ยินดีที่ ทางกรุงไทยเอ็กซ่าเชิญกรุงเทพมหานครเพื่อมารับมอบเครื่องฟอกอากาศนะครับก็
ครับผม
ก็จะเป็นการดีที่ที่สนับสนุนเรื่องของ ห้องปลอดฝุ่นสำหรับกลุ่มเปราะบางในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
ครับผมแน่นอนนะครับว่าทางกรุงไทยแอกซ่านะครับก็เดี๋ยวจะมี session ในเรื่องของการมอบส่งมอบเครื่องฟอกอากาศนะครับให้กับทางกรุงเทพมหานครด้วยนะครับแต่นี้ขออนุญาตเพิ่มเติมในเรื่องของความร่วมมือกันหน่อยครับระหว่างกรุงเทพมหานครกับทางบริษัทกรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิตครับตอนนี้มีความร่วมมือกันอย่างไรบ้างครับในการที่จะเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็เพิ่มเติมอยู่ใน Commit to Climate Season ที่สี่ตรงนี้ครับ
ก็เข้าใจว่าที่ผ่านมานี่ทางกรุงไทยเอ็กซ่าก็ขอให้กรุงเทพมหานครเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของ ให้คำแนะนำเรื่องของความยั่งยืนในการ เพิ่มพื้นที่สีเขียวนะครับแล้วก็เรื่องของการเพิ่ม biodiversity ของพื้นที่สีเขียวของเมืองนะครับ
ครับ
อันนี้กรุงเทพมหานครก็พยายาม ร่วมมือกับทั้งกรุงไทยเอ็กซ่าและภาคเอกชนอื่นในการเพิ่มความหลากหลายของของของพื้นที่สีเขียวในเขตเมืองนะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นต้นไม้ดอกไม้อย่างเดียวแต่ว่าเพิ่ม
ครับ
ความหลากหลายทางชีวภาพ เราจะเห็นนกเข้ามาใช้พื้นที่ในสวนในเมืองมากขึ้นมีแมลงปอมี
ครับ
แมลงต่างๆที่มา ดำรงชีวิตอยู่ในพื้นที่สวนในเขตเมืองมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นเป้าประสงค์ที่เราดำเนินการร่วมกับทางกรุงไทยเอ็กซ่านะครับ
ครับ โอเคครับผมเห็นมีเพิ่มเติมในเรื่องของการทำเลนจักรยานเพิ่มเติมด้วยอันนี้คือยังไงบ้างครับ
ก็อันนี้ก็อย่างที่เรียนนะครับว่า เราร่วมมือกันที่จะ ส่งเสริมในเรื่องของโหมดของการเดินทางที่ไม่ใช่เครื่องยนต์ทางจักรยานหรือว่าการเดินทางที่ไม่ใช่เครื่องยนต์
ครับ
สกูตเตอร์ไฟฟ้าหรือ อี วี ต่างๆนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับก็พยายามที่จะหาพื้นที่ที่เหมาะสม
ครับ
นะครับที่จะเพิ่ม การเดินทางที่มีทางเลือกที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นครับ
ครับผมนะฮะอ่ะสุดท้ายนี้นะครับผมฝากพี่ทศพลครับพูดถึงแคมเปญ Commit to Climate Season ที่สี่หน่อยครับ
ก็ยินดีนะครับแล้วก็มีความชื่นชมทางกรุงไทยแอกซ่านะครับที่ว่า จัดโครงการที่ ส่งเสริมแล้วก็ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในปีที่สี่แล้วนะครับไม่ว่า
ครับผม
จะเป็นทางใดทางหนึ่งนะครับทางกรุงเทพมหานครมีความยินดีมากนะครับที่จะ หาแนวร่วมนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนใด กรุงเทพมหานครมีความยินดีที่จะร่วมมือกับภาคเอกชนทุกภาคส่วนกรุงไทยแอกซ่าก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับขององค์กรที่
ครับ
คำนึงถึง ประชาชนคำนึงถึงบริบททางสังคมนะครับก็หากมีอะไรให้กรุงเทพมหานคร
ครับ ครับ
สนับสนุนหรือให้ความร่วมมือหรือว่าพูดเปิดเวทีพูดคุยกับ ภาครัฐอื่นๆกรุงเทพมหานครก็ยินดีนะครับ
ครับผมนะฮะผมเชื่อได้เลยนะครับว่าในเรื่องราวของกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ความร่วมมือกันนะครับระหว่างสององค์กรนะครับกรุงเทพมหานครรวมไปถึงทางกรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิตนะครับแคมเปญนี้เกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับผมและเชื่อว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวดีๆนะครับผมแล้วก็จุดเริ่มต้นของการลดปัญหามลพิษทางอากาศนะครับผมแน่นอนครับว่าเรื่องของการใช้ทางจักรยานเนี่ยนะครับผมอันนี้อาจจะดูไกลตัวในบางทีแต่จริงๆมันเป็นไปได้เนาะมันเป็นไปได้นะครับเราก็อยากจะให้ทุกคนครับช่วยกันครับผมลองเปลี่ยนนะฮะแค่คุณปรับโลกก็เปลี่ยนตามสโลแกนของเราเลยนะครับ